ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ก็ไก่วินเนอร์นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันนิดนึงนะครับ ในเรื่องของ การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพในกระบวนการของการ ทำงานของนายหน้านะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง จริงๆเนี่ยถ้าพูดกว้างออกไปเนี่ยในแง่ของการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพเนี่ยมันใช้ได้ทุกอาชีพอยู่แล้วนะครับ ในแง่ของการถ้าคุณเป็นคนพูดชัด ถ้อยคำชัด น้ำเสียงดี มีเจตนารมณ์ที่ดี มีความชัดเจนนะฮะในในประเด็นต่างๆเนี่ยมันก็จะทำงานให้ทุกอย่างเนี่ย เป็นไปอย่างราบรื่นนะฮะ แต่วันนี้อยากจะชวนคุยในเรื่องของกระบวนการทำงานนายหน้านะฮะสิ่งสำคัญในกระบวนการทำงานนายหน้าเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน ผมคิดว่าประมาณ สาม ขั้นตอนเนาะในแง่ของการสื่อสาร สื่อสารหลักๆเนี่ยอันแรกก็คือสื่อสารในกระบวนการ ทำสัญญานายหน้าเนาะซึ่งอันเนี้ยมันต้องมีข้อกำหนดต่างๆ แต่ว่า ในแง่ของการ present เนี่ยคุณจะต้องผ่านการสื่อสารจากการตอบคำถามอย่างชัดเจนเนาะในข้อตกลงในสัญญาที่เราจะทำกันนะอันนี้ผมถือว่า เป็นเรื่องสำคัญมากในในจุดเริ่มต้นที่ที่เราจะสื่อสารแล้วก็จะได้ไม่มีปัญหา ในตลอดกระบวนการทำงานเลยนะฮะถ้าสัญญาเรามีความชัดเจนทุกอย่างนะฮะผ่านกระบวนการสื่อสารของเรานะ อันที่สองนะฮะกระบวนการสำคัญอีกอันในการสื่อสารคือในเรื่องของ กระบวนการสื่อสารในเรื่องของขั้นตอนสัญญาจะซื้อจะขาย อันนี้ก็สำคัญมากนะฮะไม่ว่าเราจะตกลงในเรื่องของราคา ในเรื่องของวันโอน ในเรื่องของเงินมัดจำในเรื่องของการผิดข้อตกลงอะไรบางอย่างเนี่ยถ้าเรามีความชัดเจน เรามีการสื่อสารทั้งผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ย ผมคิดว่าอันนี้เราก็จะทำงานให้เรา smooth ได้นะฮะและสุดท้ายนะครับก็มีการสื่อสารกับ ในวันในแง่ของการโอนกรรมสิทธิ์นะฮะซึ่งผมมองว่าอันนี้ก็ก็อาจจะมีไม่ได้เป็นสื่อสารเยอะนะมันมันเป็นส่งส่งยอดมาจาก การสื่อสารจากสัญญา จะซื้อจะขายอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าถ้าเราคุมกันให้ดีทั้งในเรื่องของตัวเม็ดเงิน คุมกันในเรื่องของการเอกสารต่างๆเนี่ย เราจะไม่พลาดและจะประสบความสำเร็จตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสื่อสารมีความสำคัญมากในแง่ของกระบวนการทำงานของนายหน้านะฮะถ้าคุณสนใจในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องการสื่อสารในกระบวนการทำงานนายหน้าเนี่ยเชิญติดตามได้ที่ที่ Winner Estate นะฮะผมไก่ Winner นะครับ